สวัสดีครับ พี่น้องสุผู้สุคนนะครับเนาะ มื้อนี้พ่อใหญ่นุนาใกล้ห้วย ก็กักตัวเป็นมื้อที่เจ็ดแล้วนะครับเนาะ หลังจากมามื้อแรกวันที่ยี่สิบเนาะมื้อนี้วันที่ยี่สิบ ยี่สิบหกนะครับ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกกับมื้อนี้มันเป็นมื้อที่เจ็ดนะครับเนาะ เป็นวันที่เจ็ดของการกักตัวนะครับ มื้อนี้ก็บ่ทันได้กินข้าวเช้าพี่น้อง ใกล้สิเที่ยงแล้วเนาะตอนนี้ สิบเอ็ดโมงห้าสิบ ข้าวเช้ามื้อนี้มันบ่อยากพี่น้องก็เลยบ่กินเนาะข้าวเช้าอาหารเช้าวันนี้ก็คือ ข้าวผัดครับ ข้าวผัดแล้วก็ น้ำซุปครับพี่น้องข้าวผัดข้าวผัด แล้วก็น้ำซุปเนาะอันนี้บ่แม่นหยังอันนี้เครื่องปรุงที่เขาเจ้าเอามาให้ซุมื้อเนาะ บ่กิน นะครับ มีน้ำส้ม มีพริกน้ำปลา มีพริกป่น น้ำตาลเสียนะครับพริกพริกป่นน้ำตาลครับ หนึ่งเป็นคนบ่กินเผ็ดนะครับก็เจ้าปรุงมาจั่งใดก็ ก็กินจั่งซั้นล่ะนะ บักพริกนี่บ่ต้องถามหาเลยนะครับ นี่คืออาหารเช้านะครับอาหารเช้าคือ ข้าวผัด มีพริกน้ำปลามาแล้วก็มีแตง สองสาม ชิ้นนะครับ ตอนแลงโอ้ยตอนเที่ยงครับ ลาบไก่ครับก็สิเป็นลาบ ลาบหมูนะครับลาบหมูกับ ข้าวสวยแล้วก็มีไข่เจียว พร้อมนะครับ ของหวานก็เป็น กล้วย กล้วยบวชชีครับของหวานกล้วยบวชชีเนาะ กล้วยบวชชี อันนี้ บวชฟักทองบักอือครับตั้งแต่เมื่อวานบ่ได้กินครับแช่ตู้เย็นไว้สิกินมื้อนี้แหละนะครับเนาะ ชีวิต ประจำวันนะครับของการมากักตัวพี่น้องมันก็บ่มีหยังหรอกเนาะก็อยู่แต่ในห้องอย่างเดียว บ่มีสิทธิ์ที่ออกไปทางนอกออกไปทางนอกได้ก็คือระเบียงครับออกไปทางนอกได้คือระเบียง ลงไปทางล่าง หยังบ่ได้นะครับนอกจากเขาเจ้าสิให้ลงไปตรวจโควิดเท่านั้นนะครับเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่เจ็ดแล้วพี่น้องก็บ่โดนได้แล้วนะครับเนาะพี่น้อง อืม คือนกนี่แหละเนาะนกอยู่ในกรง เต้นมุมนี้แน่เต้นมุมนั้นแน่ อันหมวกอันนี้หมายถึงนกนะครับ บางทีก็ลงไปพื้นพื้นกรงบางทีก็ขึ้นมาง่อยค้อนนะครับ จับเอาตีนไปจับอันข้างกรงบนหันบนนี้แน่ อันคนเฮานี่ก็ ขึ้นนอนนอนเล่นเทิงโซฟาแน่บางทีก็เบิ่งโทรทัศน์แน่นะครับ เบิ่งอัน Facebook เบิ่ง YouTube แต่ว่าตอนนี้ อันเพิ่นแจ้งมานะครับ YouTube เล่นบ่ได้เบิ่งบ่ได้เพราะว่าเน็ตของอัน ทางโรงแรมเพิ่นนะครับเพิ่นว่ามันเสียครับกำลังกำลังรอเริ่มกำลังเร่งครับดำเนินการซ่อมให้มันแล้วครับพี่น้องตอนนี้ก็คืออยู่ซื่อๆครับโทรทัศน์ก็เบิ่งได้อยู่แต่ว่าตอบ YouTube อันนั้นอันนี้ยังบ่ได้ครับเบิ่ง YouTube ยังบ่ได้เลยนะครับเพราะมันบ่มีเน็ตนะครับเนาะเพราะว่ามันเสียนะครับมัน เขาเจ้ากำลังเร่งซ่อมอยู่เนาะ นั่นล่ะ กะกะว่ามากักตัวนี่สิ ไปหอบสาดยามพี่น้องบ้านนั่นบ้านนี้นะครับพี่น้องให้หลายๆนะครับได้ก็ว่าก็คือว่านะครับเนาะ คือว่าล่ะก็มีอุปสรรคนี่ล่ะนะครับก็บ่มีหยังครับก็มาทักทายพ่อแม่พี่น้องนะครับ ส่งข่าวส่งข่าวมาให้ฮู้นะครับว่าเป็นจังไดแน่อยู่กักตัวนี่ก็บ่มีหยังครับสะดวกสบายนะครับนอนหลับก็ยามนอนก็มีห้องแอร์ครับพี่น้องเพียงแต่ว่ามันไปไสบ่ได้เนาะครับอาหารการกินฮอดเวลาเพิ่นก็มาเคาะเอิ้นครับ บ่ค่อยอยากครับพี่น้อง มันบ่ค่อยได้ขยับเขยื้อนหยังปานใดเนาะ อาหารก็ ระบบการย่อยก็คือสิบ่ดีนะพี่น้องระระบบการการย่อยคือสิบกพร่องครับตอนนี้ก็เลย บ่อยากครับ อาหารเช้ากับอาหารเที่ยงรวมกันครับพี่น้องเดี๋ยวก็สิกินจักหน่อยพ่อใหญ่นุสิกินนะครับเนาะ นี่ก็สิกินแล้วบัดนี้ ซิมเพิ่นก็ซื้อซื้อนำเพิ่นนะครับสี่ร้อยเนาะเคยเคยเว้าสู่พี่น้องฟังอยู่นะว่าซิมซื้อนำเขาเจ้าสี่ร้อยแต่ว่า มันมีกำหนดการนั้นใช้ Wi-Fi ใช้เน็ตของโทรศัพท์เนาะ ก็เลยแพงไว้ถ้า เหลือบ่หลายครับพี่น้องใกล้สิหมดแล้วเหลือไว้ถ้าถ่าย อ่าถ่ายรูปวัดอุณหภูมินะครับส่งไปให้หมอนะครับเพิ่นสิมี ไลน์ กลุ่ม ไลน์ ของหมอนะครับอยู่นี่สิมีสามกลุ่มกลุ่ม ไลน์ อันของหมอของแพทย์นะครับแล้วก็ของแม่บ้านโรงแรมนะครับแล้วก็ของร้านค้านะครับว่าเฮาอยากสั่งหยังสั่งหยังแหน่มา เฮาอยากได้หยังจังซี้นะครับเนาะ เขาเจ้าก็สั่งหลายอยู่สั่งผลไม้รากไม้สั่งอาหารการกินอย่างอื่นเนาะขนมขบเคี้ยวอิหยังนะแต่พ่อใหญ่นุก็สั่งตั้งแต่นม เมื่อวานสั่งนม สองแพ็คนมงาดำนะครับนมถั่วเหลืองแล้วก็ อ่าบักหุ่งสุกนะครับแล้วก็โยเกิร์ตโยเกิร์ตมะพร้าวอ่อนครับ มื้อนี้ก็ยังบ่ทันได้เห็นคนมาก็บ่แน่นะครับบางเทื่อก็อาจสิมา ซุมที่เพิ่นมากักตัวเนาะ เพราะว่ามันโรงแรมนี่มันมีตั้งสามหลังพี่น้องสามหลังเนาะแต่ละหลังก็มีหลายชั้นนะครับ หลายชั้น มื้อนี้ก็ มาทักทายเว้าจากันนะพี่น้องเนาะฝากความคิดฮอดคิดถึงนะครับ มาหาพี่หาน้อง ผู้ที่เป็นพี่เป็นน้องกันนะครับในวงการ YouTube นะครับเนาะ ผู้ลางคนก็เริ่มใหม่นะครับ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องอย่าท้อนะครับ ท้อได้แต่อย่าถอยนะครับที่จริงพ่อใหญ่หนูก็อยากอยากเศร้าคือกันพี่น้องเพราะว่าหยังติ หนึ่ง สายตานะพี่น้องมีผลมีผลหลายนะครับพี่น้องตะกี้เนี่ย ตะกี้ด้านหน้าพ่อใหญ่นุสิสีสิมองสิเบิ่งสิมีคือจังใยผ้าใยบัวหรือเป็นหยังเป็นฟอดฟองน้ำนะครับหมุนวน ตามเนี่ย ตะกี้ก็บ่ปานใดครับพี่น้องแต่ว่าตอนนี้หลายอีหลีครับพี่น้องหลายหลายแสดงว่าสายตานี่ สายตานี่บ่บ่ปานใดแล้วเนาะพี่น้องเนาะจักหน่อยสายตาสิบ่เสถียรคือคือเน็ตคือ Wi-Fi บ่จักเนาะครับพี่น้องเนาะนั่นล่ะแต่ว่าก็คือสิบ่เซาเซาบ่ได้ดอกพี่น้องเนาะจังไดก็สิเฮ็ดต่อไปเพราะว่าหยังติ คิดฮอดพี่น้องนะครับพี่น้องเพราะว่ารู้จักกันแล้วเนาะครับคันสิอยู่ๆก็สิเซาสิหนีสิถิ่มสิปากันไปซื่อๆนี่มันก็สิจั่งใดอยู่เนาะก็เลยว่าเออ เฮ็ดๆไปเนาะพี่น้องเนาะจั่งซั้นการตอบคอมเมนต์การไปยามพี่ยามน้องนะครับ ช้าแหน่เร็วแหน่มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับเพราะว่าหนึ่ง อ่า เฮาก็บ่มีแต่ คือซุคนนั่นล่ะครับเพิ่นก็บอกเนาะว่าเฮาก็บ่มีอัน หน้าที่เดียวคือสิมาคอยเบิ่งคอมเมนต์เอ้ยมาตอบคอมเมนต์มาเบิ่งคลิปนั่นนี่แม่นบ่ครับต่างคนก็มีภารกิจมีงานมีการอย่างอื่นที่เฮาต้องเฮ็ดเนาะครับพี่น้องว่างจากอันงานที่เฮาเฮ็ดงานประจำนะครับ เฮาก็มานี่ล่ะมามีความสุขนำช่อง YouTube นี่ล่ะไปเบิ่งอัน อันยายติ๋วเยอรมันเนาะครับไปเก็บเห็ดแหน่ไปเบิ่งปลาทัด อยู่อันบ้านน่ะเพิ่นก็ หาอยู่หากินนะครับพี่น้องไปนั่นไปนี่เฮ็ดคลิปนั่นคลิปนี้ในเบิ่งนะครับพี่น้องอยู่ทางเมืองไทยก็ผู้นั้นผู้นี้นะครับอันอัน หลากหลายนะครับหลากหลายสายงานสายอาชีพที่เพิ่นนำลงมาเป็นคอนเทนต์ของเพิ่นนะครับเฮาก็ได้ไปติดตามเฮาก็ได้ไปเบิ่งนะครับพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งคู่ตัว คู่ตัวเพิ่นมีความสุขเนาะครับเข้าป่าเข้าดงกันร้องรำทำเพลงไป นะครับพี่น้องสะอ่อนเพิ่นอารมณ์ดีนะครับเข้าสวนผักสวนหญ้าเพิ่นก็ร้องรำเอ่อ ร้องรำไปเนาะเพิ่นม่วนครับ อันให้กล่าวหาในเด้ออ้อนบ่ให้กล่าวหาให้เว้าหาในเด้ออันคู่ตัวนะครับเนาะอืมเว้าหาคู่ตัวนำแน่ครับพี่น้องเพิ่นก็เว้าหาพ่อใหญ่หนูคือกันเนาะ นั่นล่ะก็คิดฮอดคิดถึงสุผู้สุคนล่ะพี่น้องเนาะ มาเป็นพี่เป็นน้องกันแล้วก็จังซี่ล่ะก็ไปมาหาแวกันไปเยี่ยมไปยามกันผู้นั้นผู้นี้แน่เนาะครับพี่น้องเนาะ ผู้ใดมีความทุกข์ความโศกผู้ใด อ่ามีเรื่องมีราวมีปัญหาหยังมาระบายสู่กันฟังเฮาก็มี อ่ากำลังใจที่สิไปมอบให้นะครับไปปลอบใจผู้นั้นอันนั้นอันนี้ทุกข์ใจจังซั่นจังซี่นะครับก็ ไปผู้ลางคนเพิ่นก็มีแนวแนะนำมีคำความคิดความอ่านดีๆจังซี่เนาะครับก็ไปแนะนำกันว่าเออเฮ็ดจังซี่เด้อแม่อาเฮ็ดจังซี่เด้ออั่นพ่อดองจังซี่เนาะอืมลางเที่ยก็ มันลุ่งมันคุ้นมันเคยกันเพราะปานว่าเฮารู้จักกันมาตั้งแต่โดนๆพี่น้องเนาะเว้านัวหัวม่วนกันนะครับ อ่าคนเฮานั่นคันมันสิถึกชะตาต้องใจกันมันบ่ยากพี่น้องคุยกัน สองสามเที่ยคลิปสองคลิปครับเบิ่งกันก็ เป็นหมู่เป็นพวกเป็นพี่เป็นน้องกันครับเว้านัวหัวม่วนกันนะครับ นั่นล่ะนะครับ เว้าไปหลายมันยาวมันยืดอีกแล้วนะพี่น้องเนาะพ่อใหญ่นุก็บ่อยากเว้าหลายพี่น้องเนาะอืมเว้าสมมาพระควร ก็คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องมื้อนี้ก็มีเพลงครับ เพลงนี้แรงบันดาลใจมาจากช่องอัน ช่างกบชวนทำรองเท้าแตะนะครับพี่น้องเพิ่นเป็นช่างรองเท้าพ่อใหญ่นุก็เลยเอา อ่า เอามาเขียนเป็นเพลงนะครับแล้วก็ช่องนึงก็คือช่องณรองเท้านะครับพี่น้องสองช่องสองช่องเนาะเพิ่นเฮ็ดรองเท้าเฮ็ดเกิบ อันสำหรับ อันสร้าง สร้างกบนะครับเพิ่นเป็นช่างฝีมือนะครับอืม ช่างฝีมือครับแต่ว่าเพิ่นหน้าขาวอยู่เด้แต่ว่าในเนื้อเพลงพ่อใหญ่นุว่าเพิ่นหน้าดำแต่ว่าผมยาวนะครับช่างกบอ่า ช่างกบชวนทำรองเท้าแตะนะครับมื้อนี้พ่อใหญ่นุแต่งเพลงนะครับ แต่งเพลงอ่าสิให้ชื่อว่า ช่างรองเท้าสาวเมินนะครับพี่น้อง ช่างทำรองเท้าเท้าสาวเมินจังซี่ล่ะที่คือเนาะอืมก็ฝาก ให้สุผู้ทุกคนล่ะครับแต่ว่าพิเศษแน่เฉพาะอันโดยเฉพาะช่างกบ อ่า ชวนทำรองเท้าแตะนะครับแล้วก็ช่างณรองเท้านะครับมีสองช่องนะเพิ่นเกี่ยวกับรองเท้านะครับแต่มาฟังเบิ่งพี่น้อง ว่ามันสิเป็นจังไดแล้วพ่อใหญ่นุก็สิกินข้าวนะครับพี่น้องเนาะเว้าไปหลายมันยาวมันนี่ปืดพูดใหม่ความเว้าก็แห่งหลายนะพี่น้องเนาะ อาชีพอย่างเรา คนเขาต่างมองว่าต่ำผมยาวหน้าดำ เป็นแค่ช่างทำรองเท้าสเปคสาวสวยเขาชอบคนรวยหน้าขาว ช่างทำรองเท้า อย่างเราสาวมองแล้วเมิน ทำงานทั้งวัน หน้ามันขาดคนหุงข้าว อยากจะเปสาวแต่เราก็ไม่มีเงิน ช่างทำรองเท้า อย่างเราเงินเดือนน้อยเกิน สาวไม่อยากเดินควงแขนมันแสนอดสู้ อยากจะมีสาวสักคนเป็นคู่ชีวิต เป็นเพื่อนร่วมคิดเป็นแรงใจให้ฮึดขึ้นสู้ คอยช่วยปลอบใจ ยามใดน้ำตาร่วงพลู และคอยมาอยู่ ใกล้ๆยามใจอ่อนล้า แม่อยากอุ้มหลานทุกวันถามไถ่ใจเหงา ช่างทำรองเท้าสาวใดไหนจะเมตตา อาชีพอย่างเรา สาวมองเป็นคนไร้ค่า อยู่นอกสายตาเขาว่าเรานาต่ำเกิน อยากจะมีสาวสักคนเป็นคู่ชีวิต เป็นเพื่อนร่วมคิดเป็นแรงใจให้ฮึดขึ้นสู้ คอยช่วยปลอบใจ ยามใดน้ำตาร่วงพรู และคอยมาอยู่ ใกล้ๆยามใจอ่อนล้า แม่อยากอุ้มหลานทุกวันถามไทยใจเหงา ช่างทำรองเท้าสาวใดไหนจะเมตตา อาชีพอย่างเรา สาวมองเป็นคนไร้ค่า อยู่นอกสายตาเขาว่าเรานา ต่ำเกิน ครับพี่น้องก็ จบลงไปแล้วนะพี่น้องเนาะผ่านลงไปแล้วสำหรับเพลงช่างรองเท้าสาวเมินนะครับก็ ฝากมาตอนพี่ตอนน้องนะครับเป็นความ สุขความบันเทิงเล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะว่าผู้ลางคนก็ว่าพ่อใหญ่นุมาแต่ละคลิปนี้ สมบูรณ์แบบ ได้ก็ต้องมีร้องเพลงนะครับพี่น้องพ่อใหญ่นุก็เลยพยายามที่สิร้องเพลงนำทุกคลิปนะครับพี่น้องนั่นแหละก็เอาชีวิตของผู้นั้นผู้นี้แน่กับพี่น้องชาวยูทูบเบอร์ของเฮานี่แหละเนาะมาเขียนเป็นเพลง อ่าให้ได้ฟังให้ได้รับฟังกันนะครับพี่น้องก็บ่มีหยังหลายเนาะม่วนแน่บ่ม่วนแน่ก็ ส่งเสริมสนับสนุนไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณ พี่น้องสุผู้สุคนนะครับที่เข้ามาเบิ่งพ่อใหญ่นุนาใกล้ห้วยนะครับเนาะทั้งพี่น้องเก่าแล้วก็พี่น้องใหม่ที่สิเข้ามาเนาะพี่น้องเก่ามาแล้วพ่อใหญ่นุก็สิกลับไปเยี่ยมไปยามคือเก่านั่นล่ะเนาะก็คือสิเข้าใจกันล่ะครับไปซ่าแน่ไว้นำก็บ่ถือบ่ซ่ากันเนาะครับจังได๋ก็ไปหาสุผู้สุคนนั่นล่ะ สำหรับพี่น้องใหม่เข้ามาก็อย่าสุลืมนะครับเบิ่งคลิปก่อนสี่ห้านาทีก็คือสิบ่เสียเวลาหลายนะครับพี่น้องเนาะเพราะว่าจังซั่นแล้วถ้าเฮามากด ผู้ลางคนก็อาจสิเข้ามาเบิ่งนาทีสองนาทีแล้วก็กดติดตามกดอันกระดิ่งหรือว่าผู้ลางคนก็อาจสิบ่กดกระดิ่งนะครับพี่น้องเนาะกดถูกใจแล้วก็มากดติดตามนะครับกลับไปนะครับสวม Converse สวมรองเท้าแตะนะตามาดำไปนะครับบัดที่นี่คลิปมันก็ซับมันก็บ่อยู่พี่น้องเนาะเพราะว่าตามกฎเพิ่นแล้วเพิ่นก็เฮาก็ต้องเบิ่งก่อนสี่ห้านาทีเนาะผู้ลางคนก็จะว่าสามนาทีล่ะแต่พญานูนคันสี่ห้านาทีนี่เบิ่งจบไปก็ซะก่อนนะครับลางเที่ยเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ลืมนะครับจบคลิปแล้วก็ต้องมาเบิ่งคลิปใหม่อีกนะครับพี่น้อง เพราะว่าก็ย้านนั่นล่ะพี่น้องว่าเฮาบ่เบิ่งบ่เบิ่งคลิปเขาเจ้าแล้วมากดไลค์กดติดตามนะครับพี่น้องกดกระดิ่งให้เขาเจ้านั่นนะ มันก็สิบ่มี บ่มีผลสิเนาะพี่น้องพี่น้องหมายถึงว่าฟาวเนาะฟาวบ่ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายนะครับเสียเวลาซื่อๆเนาะครับจังซั่นก็ ฝากพี่ฝากน้องสุผู้ทุกคนนะครับพี่น้องก็คือสิเข้าใจกฎเกณฑ์ของเพิ่นนะครับเอาละครับมื้อนี้ก็คงสิพอจบส่ำนี้แล้วเนาะครับนะครับมื้อก็มาพ้อกันใหม่ขอขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องสุผู้ทุกคนสวัสดีครับ